สวัสดีพี่น้องมา บักม่วงน้ำปลาหวานแซ่บๆพี่น้อง ฝานใหม่ๆสดๆ แจ่วน้ำปลาหวานพี่น้อง รสเด็ด รสเด็ดพี่น้องเกียบขวม สุดยอด นะ ใส่บักพริกใส่หอมหมดเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอด กับบักม่วงเปรี้ยวๆนะพี่น้อง จะคำมัน แซ่บบ่ อืม แซ่บพี่น้อง แกง่วงอย่างดีเลย อืมใส่หอมดอกพริกหลายๆ อืม เอาเลยพี่น้อง ผู้ใดอยาก แก้ง่วง บ่แก้ง่วงก็แซ่บ ตอนบักพริกหลายๆพี่น้อง อืม สุดยอด ตอนละค่ำพอดี อืม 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 ดูดนิ้ว แซ่บหลายจนดูดนิ้ว อืม อืมครับ อืม ตอนนี้ไง อืม เออ จับ ทำหนึ่งก็ไม่ออก สวัสดีครับผม